อ่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้ละที่พี่จะปล่อยไว้ให้เด็กๆดูนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของฟิสิกส์อะตอมละ จากเราได้เรียนรู้เรื่องควอนตัมซึ่งเราเกี่ยวกับพวกถึงอนุภาคทั่วไปที่มีขนาดเล็กๆเนี่ย แต่ว่าเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วที่ไม่ว่าจะน้อยกว่าตัวอัตราเร็วแสงหรือว่าอัตราที่พอๆกับอัตราเร็วแสง เราก็จะเอาทฤษฎีควอนตัมต่างๆมาอธิบายตัวของปรากฏการณ์ต่างๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ใน ปรากฏการณ์ที่ผมหรือว่าเป็นสมมติสมมติฐานหรือว่าเป็นแนวคิดที่เสนอในตัวของ classical physics นะครับ ก็อันนี้เราก็จะเอาตัวของควอนตัมเนี่ยมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับในเรื่องของ ฟิสิกส์อะตอมแล้วก็แล้วก็แล้วก็ตัวของในระบบของอะตอมแล้ว ซึ่งในฟิสิกส์อะตอมเนี่ยเราจะเน้น ชื่อมันชื่อมันคือฟิสิกส์อะตอมเนาะแต่สิ่งที่เราจะเน้นก็คือเป็นตัวของอิเล็กตรอนในอะตอมนะครับ ก็คือเป็น เราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของอิเล็กตรอนในอะตอมในปรากฏการณ์ต่างๆนะครับ ซึ่ง ในในกรณีแรกก็คือเราจะมาดูในเรื่องของสเปกตรัมของอะตอม ซึ่ง เราจะดูเราจะใช้ตัวของแบบจำลองของโบร์มาใช้ในการเสนอนะครับ ซึ่งแบบจำลองของบอร์เนี่ยมันก็จะ บอกว่าตัวของพลัง ตัวของวงของอิเล็กตรอนมันก็จะอยู่เป็นชั้นๆเนาะซึ่งอิเล็กตรอนที่วงในสุดก็จะมีพลังงานต่ำที่สุดส่วนอิเล็กตรอนที่วงนอกออกไปก็จะมีพลังงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพลังงาน ในแต่ละวงเนี่ยมันก็จะไม่ต่อเนื่องเนาะมันมันจะไม่ continuous มันก็จะมีมันก็จะอยู่ที่ค่าค่าหนึ่งพอเวลาเราเพิ่มพลังงานเราก็จะต้องเพิ่มให้ถึง เพิ่มให้เท่ากับ ขีดขีดนั้นมันถึงจะสามารถเกิดมันถึงจะสามารถออกไปวงอื่นได้นะครับ ก็เป็นไปตามสมมติฐานของแพลงค์ซึ่งที่พี่พูดได้ไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็สำหรับในตัวของ atomic spectra เนี่ยเราก็จะดูในตัวของ อนุกรมของ line spectrum ของ ของอะตอม ซึ่งเราจะเน้นที่ตัวของไฮโดรเจนเป็นหลักนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราจะสามารถหาได้ก็คือเราจะสามารถหาความยาวคลื่นได้ โดยความยาวคลื่นเนี่ยเราก็จะหาได้ของหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนด้วยความยาวคลื่นนะครับ ก็จะเท่ากับตัวของค่าที่ Rydberg คูณ แล้วก็คูณอยู่กับตัวของเศษหนึ่งส่วนด้วย n ตอนสุดท้ายลบอยู่กับเศษหนึ่งส่วน n ตอนแรก ซึ่งตัว n ตอนสุดท้ายส่วนใหญ่เนี่ยมักจะน้อย มักจะน้อยกว่าตอนแรกเพราะเพราะว่ามันอยู่ในรูปของตัวหารเนาะโดยส่วนมากแล้วมันจะเกิด line spectrum ตั้มได้เมื่อเกิดการคายพลังงานจากที่ที่จาก อิเล็กตรอนจากที่ที่มีพลังงานสูงกว่าไปยังที่ที่มีพลังงานต่ำกว่านะครับ ซึ่งเราว่าเราบอกแล้วว่าในในแบบจำลองอะตอมของบอร์เนี่ย วงนอกจะมีพลังงานสูงกว่าวงในนะเพราะฉะนั้นตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นพลังงานในวงนอก ซึ่งค่า n มันก็จะมีค่ามากกว่าพอพอ เรากลับมาเป็นตัวหารเนี่ยมันมันก็จะยิ่งค่าน้อยนะส่วน เอ็น เอฟ เนี่ยมันก็จะเป็นตัวของพลังงานที่ พลังงานในวงที่ในกว่า ซึ่งจะมีพลังงานต่ำกว่านะครับ ก็เลยทำให้ตัวของ ตัวตัวตัวของค่าตัวค่าตัวตั้งเนี่ยมันมันก็จะมีค่าที่มากกว่าตัวตัวลบมันก็จะเป็นบวกมันก็จะทำให้ค่าแลมดาเนี่ยสามารถเป็นบวกได้นะครับ ค่าแลมดาเป็นลบไม่ได้เนาะถ้าเป็นลบถ้าหนูคำนวณออกมาได้เป็นลบก็คือผิดทันทีนะครับ ซึ่งค่า อาร์ เอช หรือว่าค่า Rydberg constant เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ดสี่คูณสิบยกกำลังลบเจ็ด ต่อเมตรนะครับ ซึ่ง ตัวของความยาวคลื่นตัวนี้พอเรา มันก็จะมักสอดคล้องกับตัวของเศษหนึ่งส่วน เอ็น เอฟ เอ็น เอฟ ตรงนี้เนาะ ซึ่งตัวของ เอ็น เอฟ ตรงนี้ก็คือเป็นพลัง พลังงานในตอนสุดท้ายที่ที่ ตัวของอิเล็กตรอนจะอยู่ในชั้นนั้นนะครับ ก็จะ มันก็จะเกิดการคายพลังงานเกิดขึ้นมา ซึ่งมันก็จะมีซีรีส์ที่บ่งบอกถึงในสเปกตรัมอยู่สามซีรีส์ก็คืออนุกรมของไลมาน ตัวของอนุกรมของบาลเมอร์ แล้วก็อนุกรมของพาเชนนะครับ ตัวของอนุกรมของไลมานเนี่ย เราก็จะดูที่ เอ็น เอฟ เท่ากับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งพอเราพอเราดูตรงที่ เอ็น เอฟ เท่ากับหนึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งเนาะ พอกลายเป็นหนึ่งปุ๊บตัวของแลมดาเราก็จะหาแลมดาได้ ซึ่งแลมดาทุกสเปกตรัมเนี่ยมันก็จะไปตกที่ ยู วี ทั้งนั้นเลย ซึ่ง ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะว่ามัน detect ค่อนข้างยากนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูตัวของอนุกรมบาลเมอร์นะครับ ซึ่งบาลเมอร์ตัวนี้ก็คือ เอ็น เอฟ เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับสองก็คือดูจาก อิเล็กตรอนที่อิเล็กตรอนคายพลังงานจากชั้นใดๆไปยังชั้นที่ชั้น n เท่ากับสองชั้น n เท่ากับสองหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเป็นชั้น L เนาะ ลักษณะของการคายพลังงานก็คือจะคายในรูปของ visible light หรือว่าเป็นแสงที่แสงในช่วงคลื่นที่ตาเรามองเห็นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราเวลาเขามักจะวิเคราะห์ตัวของความยาวคลื่นเขามักจะใช้ตัวของอนุกรมบาลเมอร์ในการมาคิดเพราะว่ามันเป็นแสงเป็นช่วงแสงคลื่นที่เราสามารถมองเห็นได้ มันก็จะ detect ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถตัวของ identify ได้ว่า identify ว่าตัวของ อิเล็กอิเล็กตรอนในอะตอมเนี่ยมันคายพลังงานมาจากชั้นใดไปยังชั้น เอ็น เอฟ ก็คือเท่ากับสองนะครับ แล้วก็ตัวของอนุกรม พาเชนนะครับ ก็คือ จากอิเล็กตรอนก็มีการคายพลังงานจากพลังงานในชั้นใดๆไปยังชั้น เอ็น เอฟ ก็คือก็คือชั้น N มีค่าเท่ากับสามหรือว่าชั้น M นะครับ ซึ่งรูปแบบการคายก็คือจะเป็นอินฟราเรดนะครับ แล้วก็อนุกรมที่ เอ็น เอฟ มากกว่าพาเชนก็จะคายในรูปของ ในในความยาวคลื่นในช่วงประมาณช่วงอินฟราเรดนั่นแหละ ซึ่งมันก็ identify ได้ดีเพราะว่ามันเป็นคลื่นในช่วงที่เราไม่สามารถตาเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ จากภาพอันนี้ก็คือจะเป็นภาพที่ที่จะแสดงให้เห็นตัวของ การดูดการดูดการดูดกลืนของ จาก ground state เนี่ยไปยังตัวของ excited state ซึ่งซึ่งที่ชั้นต่างๆ มันก็จะต้องอาศัยพลังงานจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการที่จะดูดกลืนพลังงานเข้าไปเพื่อไปถึงชั้นนั้นแล้วก็ต้องเป็นไปตามสมมติฐานของแพลงค์ด้วยในเรื่องของการ ในเรื่องของเพราะว่าพลังงานไม่มีความต่อเนื่องมันจะต้องมีจำเพาะต่อความถี่ค่าค่าหนึ่งเท่านั้น มันจึงจะสามารถขึ้นไปได้นะครับ ถ้าถ้ามันถ้ามันไม่เป็นตามของแพลงมันก็จะไม่ขึ้นเนาะแล้วก็การคายพลังงานมันก็จะคายเป็นชั้นๆไป มันก็จะไม่ได้คายแบบ continuous นะครับ ทีนี้ เราดูในระบบตัวของอิเล็กตรอนมันมันจะอยู่ในระบบที่เป็นสามมิตินะก็คือมีทั้งความกว้างมีทั้งความยาวแล้วก็มีทั้งความสูงนะครับ สมการชโรดิงเจอร์ที่ใช้เราคงจะใช้หนึ่งมิติเหมือนในกรณีควอนตัมควอนตัมฟิสิกส์ที่เราจะคุยเฉพาะที่หนึ่งมิติมันก็ไม่ได้ละเราก็จะใช้ตัวของสมการชโรดิงเจอร์ในสามมิติ ซึ่งหน้าตาสมการมันก็จะคล้ายๆกับสมการชโรดิงเจอร์หนึ่งมิติแต่ว่าอาจจะต้องใช้ในเรื่องของอนุพันธ์ย่อยเนี่ยมาคิดเพราะว่ามันมี มันจะขึ้นอยู่กับสามแนวแกนสามแนวแกนเป็นหลักนะคือแกนแนวแกน x แนวแกน y แล้วก็แนวแกน z นะครับ ก็ ลักษณะสมการที่ได้ ในรูปทั่วไปมันก็จะอยู่ในรูปที่เป็นรูปที่ติดจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งส่วนมากเขาเราเขาจะไม่ได้ใช้กันเพราะว่าใช้ค่อนข้างยากนะครับ เขาก็จะต้องเอาไปคูณกับ conjugate ก่อนนะครับ และทีนี้เนี่ยจากเงื่อนไขที่เราได้คุยกันไปในเรื่องควอนตัมฟิสิกส์ในคลิปก่อนเนี่ยเราคุยกันว่าตัวของฟังก์ชันสมการชโรดิงเจอร์เราจะสามารถใช้ได้มันฟังก์ชันก่อนอื่นเลยมันต้อง normalization ได้ก่อนที่เราจะดูเงื่อนไขอื่นนะต้อง normalization ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ integrate ของฟังก์ชันคลื่นที่ยกกำลังสอง คูณอยู่ คูณอยู่กับ d ของปริมาตรเนี่ยก็ต้องเท่ากับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เท่ากับหนึ่งก็คือใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งพอพอพอเราได้ได้สมการทั่วไปเราจัดรูปให้อยู่ในรูปที่เป็น time independent เหมือนกับที่เราได้อธิบายในเรื่องของ ในเรื่องของสมการชโรดิงเจอร์ในกรณีที่เป็นหนึ่งมิติเราก็จะได้หน้าตาสมการออกมาประมาณนี้นะครับ โดยที่ตัวของฟังก์ชันในกรณีที่เป็น time independent ก็ต้อง normalization ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าที่ในสมการมันก็จะรูปร่างหน้าตาสมการก็จะคล้ายๆสมการชโรดิงเจอร์หนึ่งมิติแต่ว่าเพียงแต่ว่าตัวของ ตรงนี้มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วก็ตัวของฟังก์ชันก็จะอยู่ในรูปของ x y z เพราะว่าเราคุยกันในเรื่องของสามมิตินะครับ ต่อไปเราก็จะมาคุยในเรื่องของไฮโดรเจน ตัวของ เลขควอนตัมในไฮโดรเจนอะตอมหรือว่าเป็นปรากฏพฤติกรรมของอิเล็กตรอนในไฮโดรเจนอะตอมนะครับ ซึ่งฟังก์ชันคลื่นที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมของอิเล็กตรอนในไฮโดรเจนอะตอมก็จะสามารถอธิบายได้ด้วย สมการหน้าตาแบบนี้ ซึ่งก็จะมีสามฟังก์ชันที่เอามาคูณกันนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาสมการชโรดิงเจอร์เนี่ยมามาช่วยในการแก้ปัญหา เพื่อเพื่อจะได้หาค่าพลังงานเออหาค่าพลังงานหาค่าโมเมนตัมเชิงมุมแล้วก็เป็นหาค่าตัวของ ของค่าตัวของโมเมนตัมเชิงมุมในแนวแกน z หรือว่าอาจจะหา อาจจะสามารถหาค่าการหมุนได้ด้วยนะครับ ซึ่งพอเราแก้ปุ๊บเราก็ได้สมการที่หนึ่งมาหน้าตาสมการที่หนึ่งหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเราแก้สมการไปปุ๊บเราก็จะได้ค่าตัวของพลังงานของอิเล็กตรอนในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับลบ k กำลังสอง m r e ยกกำลังสี่หารอยู่กับตัวของ สอง n กำลังสองคูณด้วย h bar กำลังสองถ้าเราจะหาในรูปของ อี วี เขาก็จะมีการ simplify ให้มันหาคำนวณหรือว่าหาได้ง่ายขึ้นเนี่ยด้วยก็คือจะมีค่าเท่ากับ สิบสามจุดหกศูนย์ อี วี เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วมันเป็นค่าคงที่แค่ทางนั้นแล้วก็จะสามารถยุบแล้วก็สามารถ simplify ให้ในรูปของอิเล็กตรอนโวลต์ได้ถ้าในกรณีที่เราต้องการหาในรูปของที่เป็นอิเล็กตรอนโวลต์นะครับซึ่งตัวของค่า n ตรงนี้ก็จะเป็นค่าตัวของ principal quantum หรือว่าเป็นเลขควอนตัมหลัก ซึ่งตัวของเลขควอนตัมหลักเนี่ยเราก็จะ ถ้าถ้าเราไปดูใน ในเรื่องของของเลขควอนตัมเนี่ยมันก็จะอาจจะ identify as shell หรือว่าเป็น identify ว่าเป็นตัวของ shell นั้นๆ ก็จะเป็น shell ก็คือเป็นระดับชั้นพลังงานหลักของอิเล็กตรอนไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ระดับชั้น K ระดับชั้น L ระดับชั้น M ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปสมการที่สองเนี่ยเราก็เราก็จะเอาฟังก์ชันตัวเนี้ยมาเล่นเนาะตัวของฟังก์ชันทีตา ซึ่งติดอยู่ในรูปของมุม มุมเนี่ยมาเล่นนะครับ ซึ่งตัวตัวของหน้าตาสมการก็จะประมาณนี้เนาะพอพอพอเราได้หน้าตาสมการแบบนี้ปุ๊บเราก็แก้สมการ ซึ่งสมการนี้จะสามารถหาค่าได้ออกมาเป็นตัวของ angular momentum หรือว่าโมเมนตัม ขนาดของโมเมนตัมเชิงขนาดของโมเมนตัมเชิงมุมนะครับ ซึ่งขนาดของโมเมนตัมเชิงมุมเนี่ยมันจะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อตัวของค่าเซตาในฟังก์ชันตัวนี้จะมีค่า อยู่ในช่วง At interval เนาะเติมให้พี่นิดนึงนะครับ อยู่ในช่วงเซตเซตาเท่ากับศูนย์ถึงเซตาเท่ากับตัวของพายก็คือร้อยแปดสิบองศาเนาะ มันถึงมันถึงจะทำให้ตัวของค่าขนาดของโมเมนตัมเชิงมุมเนี่ยมีค่าหรือว่าหาค่าได้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอพอมันอยู่ในช่วงเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้ให้แล้วเนี่ย เราก็จะได้ว่าตัวของค่า L ค่า L ก็จะมีค่าเท่ากับ square root L L L เล็กบวก L บวกหนึ่งส่วนด้วย h bar ซึ่งตัวของค่า L ตรงนี้ก็จะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง ไปไปเรื่อยๆจนถึงตัวของ n ลบหนึ่งซึ่ง n ตัวนี้ก็ย้อนกลับไปกันก็คือตัวของ principal quantum number ก็มีค่าตั้งแต่ศูนย์จนไปถึงค่า principal quantum number ในระดับชั้นนั้นๆลบด้วยหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกตัวเลขนี้ว่าเลข เลขควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุมนะครับ ซึ่งอาจจะถ้าเราดูในเรื่องของวิชาเคมีที่เราคุยกันเนี่ยเราก็จะ identify as subshell หรือว่าเราจะระบุว่าว่าเป็นตัวของ subshell ได้นะครับ ซึ่งตัว L เท่ากับศูนย์ก็จะหมายถึงตัวของ S subshell L เท่ากับหนึ่งก็คือหมายถึง P subshell L เท่ากับสองอ๋อก็คือ D subshell ส่วน L เท่ากับสามคือ F subshell L เท่ากับสี่ก็คือ G subshell F subshell ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ไปนะครับ ซึ่งตัวของขนาดของโมเมนตัมเชิงมุมเราก็จะหาได้จากสมการนี้ก็คือขอให้รู้ไว้นะครับ เพราะว่าข้อสอบออกข้อสอบก็ออกมาแล้วเนาะแล้วก็ข้อสอบก็ออกตรงนี้มาด้วยนะครับ ก็ต้องไปดูดีๆเนาะทีนี้ก็จะมีอีกสมการหนึ่งสมการที่สามก็คือเราก็จะเล่นตัวกับฟังก์ชัน phi ตรงนี้นะครับ พอเราเล่นกับฟังก์ชัน phi ปุ๊บเราก็จะได้ตัวของขนาดขนาดของโมเมนตัมเชิงมุมตัดในแนวแกน z มา ซึ่งมันก็จะถูกแบบ determine โดยตัวว่าว่าตัวของค่า L Z เนี่ยมันจะสามารถมีค่าได้ก็ต่อเมื่อตัวของค่าฟังก์ชันเนี่ยค่าฟังก์ชันในที่อยู่ในรูปของ ที่ติดอยู่ในรูปของฟังก์ชัน phi ก็ต้องเท่ากับค่าฟังก์ชัน phi ในกรณีที่ตัวของค่า ค่าตัวแปรภายในมีค่าเท่ากับ phi ส่วนบวกด้วยสองพายเพราะฉะนั้นนะครับตัวของค่า L Z ก็จะมีค่าเท่ากับ M L H ซึ่ง M L ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์บวกลบหนึ่งบวกลบสองไปเรื่อยจนถึงบวกลบ L นะครับ ซึ่งตัว L ตรงนี้ก็คือตัวของค่า angular momentum quantum number ตรงนี้เนาะซึ่งไอเนี้ยข้อสอบเนี่ยออกแล้วนะครับ แล้วก็ออกถามว่ามีจำนวนกี่ตัว เพราะฉะนั้น ต้องระวังด้วยว่ามันมีศูนย์แล้วก็มีมีเป็นไปได้ทั้งหมดเป็นไปได้ทั้งหมดแต่ว่า อย่างไรก็ตาม มันจะมีค่าไม่เกินบวกลบ L มันจะมีค่าในช่วงลบ L จนถึงบวกลบ L แล้วเราต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นด้วยเนาะ แล้วก็ต้องนับนิ้วดีๆด้วยนะครับ ซึ่งตัวของมุม ของเซตา L เนี่ยก็จะหาได้จากตัวของ arc cos ส่วนด้วย L arc cos ของ L Z หารด้วย L ก็คือขนาดของโมเมนตัมเชิงมุมในแนวแกน Z หารกับขนาดของโมเมนตัมเชิงมุมในเนี่ย ขนาดของโมเมนตัมเชิงมุมทั้งหมดนะครับ ทีนี้ตัวของอิเล็กตรอน probability distribution หรือว่าการกระจายความน่าจะเป็นของอิเล็กตรอนในอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยเราก็สามารถหาได้จากตัวของสมการที่เราได้คุยกันในเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะซึ่งตัวของ ตัวของความน่าจะ ตัวของ probability แล้วก็หาได้จาก หาได้จากตัวของค่าฟังก์ชันคลื่นคูณกับปริมาตรเนาะก็จะได้ออกมาเท่ากับ phi กำลังสองนั้นคูณสี่พาย สี่พาย r กำลังสอง dr ซึ่งสี่พาย r กำลังสองก็คือเป็นเราสมมติให้ตัวของ อะตอมเนี่ยเป็นเป็นทรงกลมที่สมบูรณ์เนาะแล้วก็จะใช้ตัวของตรงนี้มาช่วยได้นะครับ แล้วก็จะได้ตัวของค่าฟังก์ชันคลื่นเนี่ยเนี่ยออกมานะครับแล้วตัวค่าตัวของฟังก์ชันคลื่นตรงนี้ก็ก็จะอยู่ในรูปตรงนี้นะครับก็คือเศษหนึ่งส่วน square root pi a ยกกำลังสามหารกับ e ยกกำลัง ra ยกกำลังศูนย์แล้วก็ได้ค่า a ออกออกมาก็คือเท่ากับ ห้าจุดสองเก้าคูณสิบยกกำลังลบสิบเอ็ดเมตร ซึ่งเป็นค่า ซึ่งซึ่งเป็นค่าของตัวของรัศมีของไฮโดรเจนอะตอมนะครับ และแล้วก็ถ้าเราจะหาตัวของ energy density ที่ตำแหน่งใดก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้ตัวของแล้วก็จะต้องเอามา integrate ในใน interval ที่เราต้องการสนใจ เหมือนกับในกรณีฟังก์ชันคลื่นใน ในกรณีที่เป็น หนึ่ง มิติเลยนะครับ ก็กลับไปทบทวนเรื่องควอนตัมด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาคุยในเรื่องของปรากฏการณ์ Zeeman effect ซึ่งปรากฏการณ์ Zeeman เป็นแบบเป็นปรากฏการณ์ที่ใช้อธิบายในเรื่องของการ splitting ของอิเล็กตรอนในกรณีที่มันเกิด excited ในกรณีที่มันถูก excited ไปอยู่ใน subshell ในในใน subshell อื่นๆที่ มีพลังงานสูงมากขึ้นนะครับ ซึ่งในในกรณีปกติถ้าเราไม่มีสนามแม่เหล็กมันก็จะมันก็จะไม่เกิดการ split ของชั้นพลังงานเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเราหยุด เราเราเอา excited electron เนี่ยไปอยู่ไปไปอยู่ในสนามแม่เหล็กมันก็จะเกิดการ split ชั้นเกิดขึ้นได้ ซึ่งตัวของค่า U หรือว่าค่าพลังงานศักย์ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลบ mu zb นะครับก็แล้วก็พอเรา proof ไปเนี่ยก็ได้ตัวของค่า U เนี่ยก็จะเท่ากับ ml คูณกับ u mu b ซึ่ง mu b ตรงนี้ก็คือสี่พายคูณสิบกำลังลบเจ็ดเนาะตามที่เราได้เรียนเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้าไปแล้วคูณกับค่าสนามแม่ขนาดของสนามแม่เหล็กอันนั้นนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวของมันมันตัวของอิเล็กตรอนมันก็จะไม่มันก็จะไม่ได้แบบ split กันมั่วซั่วนะครับ มันก็ต้องมีกฎของการเลือกของมัน ซึ่ง กฎการเลือกของอิเล็กตรอน excited electron ที่จะไปอยู่ในชั้นพลังงานที่เกิดการ split ออกก็คือ delta L จะต้องเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ และ delta delta L หรือว่าผลต่างของผลต่างของเลข ml เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ หรือว่าบวกลบ หนึ่ง เท่านั้น ถ้า transition ที่ obey obey ตกลงนี้มันจะเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ obey มันก็จะไม่เกิด มันจะมันจะไม่มีอิเล็กตรอนที่ ขัดกับขัดกับ selection rule เด็ดขาดเลยนะครับ อ่ะต่อไปที่เราจะมาคุยกันก็คือในเรื่องของอิเล็กตรอนสปรินถ้าถ้าถ้าเราลองย้อนกลับไปดูในกรณีของ classical ก็ก็คือถ้าเราสมมติว่าเรามีอิเล็ก เราเราเรามีตัวของ อิเล็กตรอนมาแล้วก็เราก็ก็ยิงตัว ยิง ยิงไปยังตัวของฉากโดยที่มีสนามสนามแม่เหล็กเนี่ยทำให้เกิดแรงเกิดทำให้เกิดแรงแม่เหล็กเกิดขึ้น แล้วก็ก่อนที่จะตกไปยังฉากนะครับ ถ้าในกรณีของ classical เนี่ยตัวของฉากที่ได้เนี่ยมันมันก็ต้องแบบ เป็นเป็นลักษณะที่เป็นทึบๆก็แปลว่าอิเล็กตรอนมันก็สามารถไปแปะอยู่ไหนก็ได้แปะอยู่ไหนก็ได้ที่อยู่ในวงตรงนี้ แต่ว่าพอผลการทดลองออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันอยู่แค่ตรงสองอยู่แค่ตรงขอบขอบที่สองบริเวณก็คือขอบบนกับขอบล่างตรงนี้อ้าวมันไม่เหมือนกับกรณีที่เป็น classical ที่อธิบายไปละ ก็จะต้อง พอเราจากการศึกษาเราก็พบว่าตัวของค่า เอ แซด หรือว่าค่า component of ตัวของ spin angular momentum เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งสอง บวกลบเศษหนึ่งสอง h bar เท่านั้นแล้วซึ่งค่า mu z ตัวนี้ก็จะมีค่ากับลบ e ส่วนด้วย m คูณกับ เอ แซด แล้วก็ได้ค่าตัวของขนาดของ x ก็คือขนาดของ spin angular momentum เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ square เศษหนึ่งสองบวกด้วย เศษหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งคูณกับ h bar ก็ได้เท่ากับ square root square root สามส่วนสี่ h bar นะครับ ซึ่งตัวของ ตัวของ เอ แซด ตัวนี้ก็ ก็จะมีค่าเป็นบวกหนึ่งบวกหนึ่งส่วนบวกหนึ่งลบหนึ่งสอง ตรงนี้ตรงนี้เนาะซึ่งมันถ้าเป็นบวกก็คือหมายถึง spin up ก็คือไปทางข้างบน ถ้าเป็นลบก็คือเป็น spin down ก็คือมันลงมาทางข้างล่างนะครับ ทีนี้เราเราได้ค่าเลขควอนตัมที่เราได้รู้จักกันครบทั้งสี่ค่าแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ย ตัวของอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะมีเลขควอนตัมได้ได้เฉพาะตัวแล้วก็มีเพียงค่าเดียวเท่านั้นเพราะว่ามันจะมีหลัก exclusion principle ซึ่งเป็นหลักหรือว่าหลักกีดกันของ Pauli นะครับ ซึ่งหลักของกีดกันของ Pauli ก็คือ มันจะไม่มีอิเล็กตรอน สอง ตัวที่ occupy the same quantum state ก็คือจะไม่มีอิเล็กตรอนสองตัวที่อยู่ใน quantum state เดียวกัน ดังนั้นมันหมายความว่า ถ้าเลขเลขชุดเลขควอนตัมที่มีอยู่สี่ตัวสี่ค่าสี่ค่าเนี่ยมันจะมันมันจะมันจะไม่มี มันจะไม่มีเลขที่ซ้ำกันเลยนะครับในอิเล็กตรอนแต่ตัว แต่อิเล็กตรอนแต่ตัวจะมีเลขควอนตัมได้เพียงแค่ค่าเดียวเท่านั้น ซึ่งถ้าเราดูในหลักการกีดกันพาวลีเนี่ยก็คือตัวของอิเล็กตรอนเนี่ยตัวตัวหนึ่งจะต้อง spin up และอีกตัวหนึ่งจะต้อง spin down เท่านั้นในในแต่ละออร์บิทัลนะครับ มันจะไม่มันจะไม่เกิดการ spin up ทั้งสองอันหรือ spin down ทั้งสองอันโดยเด็ดขาดเพราะว่า อันนี้เป็นสิ่งที่พาวลีได้อธิบายไว้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ allowed value ของ quantum number ก็คือ n จะต้องมากกว่าเท่ากับหนึ่งแล้วก็ตัวของ ค่า L ก็คือจะจะอยู่ในช่วงของ ศูนย์จนถึง n ลบหนึ่งนะครับและต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยเนาะต้องเป็นจำนวนเต็มแล้วก็ตัวของ absolute เอ็ม แอล ก็จะต้องน้อยกว่าเท่ากับ แอล และต้องเป็นจำนวนเต็มด้วย แล้วก็ตัวของ เอฟ เอส หรือว่าเลข เลขควอนตัมที่เกี่ยวกับการสปินก็จะมีค่าเป็นบวกลบเศษหนึ่งสองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ค่าค่าสี่ค่าเนี้ยในในของอิเล็กตรอนในในชุดเนี้ยจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ถ้าซ้ำกันแปลว่าผิดแล้วเนาะ ในกรณี ที่เราเล่าเล่ามาตอนนี้เราจะเน้นของพฤติกรรมของอิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจนเพียงเดียวเพราะว่าเป็นอิเล็กตรอนที่มีเพียงแค่หนึ่งโปรตอนแล้วก็เราสามารถศึกษาศึกษามันได้ง่าย เราสามารถศึกษาดูพฤติกรรมของอิเล็กตรอนได้ง่าย แต่ในกรณีที่มันเกิด เกิดตัวของอิเล็กตรอนในอะตอมมันมันมีเยอะก็คือเป็นพวกธาตุตั้งแต่ฮีเลียมขึ้นไปเนี่ย ตัวของค่าพลังงานที่ได้มันก็มันก็จะมีความแตกต่างจากการหาตัวของ ตัวของไฮโดรเจนอะตอมเล็ก บ้างนะครับ ซึ่งตัวของค่าพลังงานในระดับชั้นเนี่ยมันก็จะถ้าสมมติว่าในกรณีที่เป็น ในในกรณีที่ในอะตอมเนี่ยมีอิเล็กตรอนเพียงแค่ตัวเดียว เราก็จะเราก็จะเอาตัวของ Z เนี่ยมาคูณได้เลย ซึ่ง Z เนี่ยก็คือเป็นเลขอะตอมตัวนั้น แต่ในกรณีที่ มีที่ที่มีอิเล็กตรอนหลาย ๆ ตัวเนี่ย ก็คือเราก็เรียกว่าตัว ตัวของค่าพลังงานในชั้นนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ Z ก็คือ atomic number ลบ เอ็น อี ซึ่ง เอ็น อี ก็คือเป็น เป็นเป็นจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ในชั้นชั้นในชั้นชั้นในกว่าจากจากที่เรา จาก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 ชั้นที่เราต้องการสนใจเช่นสมมติ n เท่ากับสามเราก็จะนับ ne ก็คืออิเล็กตรอนทั้งหมดในชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่หนึ่งเท่านั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ n ก็คือเป็นชั้นระดับชั้นพลังงานที่เราสนใจก็คือเป็นเลขควอนตัมหลักนั่นแหละแล้วคูณกับ สิบสามจุดหก อิเล็กตรอนโวลต์ซึ่ง Z ลบ ne ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น Z ค่า Z ยังผล หรือว่า Z หรือเขียนภาษาก็คือ Z E F F ตรงนี้นะครับ ne ตรงนี้อย่าอย่าสับสนนะก็คือเป็นเป็นตัวของ อิเล็กตรอนที่ถัดอยู่ในชั้นในกว่าที่เราสนใจก็เช่นสมมติชั้นที่สามก็คือนับอิเล็กตรอนในชั้นที่สองกับชั้นที่หนึ่งเท่านั้นนะครับเราจะไม่นับชั้นที่สามแล้วก็ชั้นที่อยู่นอกไปเนาะ ซึ่งตัวของตัวของ ในกรณีที่ธาตุที่มีอิเล็กตรอน หลายๆตัวที่เราจะศึกษาพฤติกรรมอิเล็กตรอนของมันเราก็สามารถที่จะเอามาศึกษาตัวของ สเปกตรัมของเอ็กซเรย์ได้ซึ่งในกรณีคลาสสิกเนี่ยตัวของ ถ้าเราถ้าเราดูตัวของ ความเข้มเนี่ยมันก็มันก็จะเป็นไปเป็นไปค่าเดียวไม่ไม่เกิดการ splitting อันนี้เป็นคำอธิบายของคลาสสิกครับแต่ว่ามีการทดลองการทดลองหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการทดลองที่เกี่ยวเอาตัวของ เราเราเราตัวของ รังสีเอ็กซเรย์เราตัวของรังสีเนี่ยไปเตะ ไป ไปเตะให้ตัวของอิเล็กตรอนตัวใดตัวหนึ่งออกแล้วก็ทำให้อิเล็กตรอนตัวตัวถัดถัดถัดไปอ่ะ มันเกิดการ shift shift หรือ shift ลงมาเรื่อยๆหรือว่าเกิดการคายพลังงานมาอยู่ชั้นเดิมเพื่อทำให้ตัวของพลังงานชั้นในกว่ามีความเสถียรมากขึ้นมันก็จะมีการคายละคายพลังงานออกมาในรูปของรังสีเอ็กซเรย์นะครับซึ่งตัวของพลังงานระดับชั้น L เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ Z ลบหนึ่งคูณกับสิบสามจุดหกอิเล็กตรอนโวลต์คูณกับสองยกกำลังสองเพราะว่า ชั้น L ก็คือระดับชั้น N เท่ากับสองเนาะแล้วก็ตัวของค่า อี เค ตัวนี้ก็จะมีค่าประมาณลบ Z กำลังสองคูณกับสิบสามจุดหกอิเล็กตรอนโวลต์นะครับไม่ไม่ไม่ขาดตัวหารตัวนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะมีตัวของความถี่ความความถี่ความถี่หนึ่งที่ สนใจก็คือเป็นความถี่ตัวของ Bremsstrahlung นะครับซึ่งตัวของความถี่ Bremsstrahlung ตัวนี้ก็คือ จะจะเป็นตัวของความ จะจะเป็นตัวของความ คลื่น X-ray ที่มีความยาวคลื่นที่สั้นที่สุดนะครับแล้วก็จะมีตัวของ characteristic X-ray ก็คือเป็น X-ray ที่เป็นลักษณะเฉพาะซึ่งเกิดจากการคายพลังงานของอิเล็กตรอนในอะตอมนั้นๆซึ่งเกิดจากการ มีมีอิเล็กตรอนในในชั้นอื่นชั้นชั้นอื่นในชั้นในกว่าถูก ionize ออกไปแล้วก็เกิดจากการคายพลังงานเข้าเข้าสู่ชั้นชั้นในกว่าเพื่อทำให้ชั้นในกว่าเกิดความเสถียรนะครับซึ่งตัวของ X-ray spectra นี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการแพทย์เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ใช้ X-ray ในรูปแบบสารพัดประโยชน์ต่างๆเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัว แล้วก็จะมีการทดลองหนึ่งก็คือเป็นการทดลองของ Moseley ซึ่งการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของ X-ray spectrum นั่นแหละและเขา ลองลองเอาตัวตัวของการทดลองไปพลอตเป็นกราฟระหว่าง square root x กับตัวของ atomic number ปรากฏว่ามันเป็นเส้นตรงนะครับเราก็จะว่าตัวของค่าค่าความถี่ของของ คลื่นเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดสี่แปดคูณสิบยกกำลังสิบห้าต่อ เฮิร์ตซ์คูณอยู่กับตัวของ เลขอะตอม คูณอยู่กับตัวของเลขเลขอะตอมของธาตุนั้นลบหนึ่งแล้วทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ อ่ะทีนี้แล้วเรามาถึงหัวข้อสุดท้ายในเรื่องของฟิสิกส์อะตอมละก็คือเป็นในเรื่องของ spontaneous and stimulate transition ก็คือเป็น สภาวะ transition ที่สามารถเกิดขึ้นได้เองกับ สภาวะ transition ที่เกิดจากการกระตุ้นในในในกรณีปกติโดยปกติเนี่ยตัวของการดูดกลืนส่วนใหญ่มักจะเป็นการดูดกลืนที่ต้องอาศัยการกระตุ้นเนาะซึ่งการกระตุ้นเนี่ยก็จะเป็นก็จะมาจากตัวของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราที่เราต้องการที่จะให้มันกระตุ้นก็แล้วตัวของอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะเกิดการดูดกลืนพลังงานจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้เพื่อเพื่อคือ ซึ่งตัวของพลังงานตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ อี สอง ส่วน อี หนึ่ง มันจะไม่เป็น continuous classical เนาะอันนี้ก็คือเป็นสมมติฐานของแพลงค์นะครับพอเมื่อมีการดูดกลืนพลังงานเกิดขึ้นมันก็จะทำให้ตัวของพลังงาน ตัวของอิเล็กตรอนที่อยู่ในสถานะ อี หนึ่ง เนี่ยสามารถขึ้นมายังสถานะ อี สอง ได้ โดยอาศัยการกระตุ้นของตัวของ ตัวของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ในในกรณีปกติเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าพลังงานที่อยู่ในระดับชั้นพลังงานสูงกว่า มันส่วนใหญ่มักมักจะไม่ค่อยเสถียรนะครับ มันก็มักจะชอบที่จะลงไปอยู่ในระดับพลังงานที่ชั้นต่ำกว่า หรือถ้าดีก็คืออยู่ในระดับชั้นพลังงานที่ต่ำสุดไปเลยนะครับ มันก็จะมีการคายพลังงานออกมาด้วย ด้วย ด้วยตัวมันเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปไปกระตุ้นมันนะครับ ซึ่งการคายพลังงานตัวนี้ก็จะคายพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกัน ก็คือมีมีค่าเท่ากับผลต่างของพลังงานในแต่ในในสองระหว่างสองชั้นนะครับ ก็ จะคลายมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้ ซึ่งเราเรียกว่าโอกาสว่าจะเป็น spontaneous emission นะครับ ทีทีนี้มันมันก็มีบางกรณีที่ มันก็จะเกิด stimulate emission ได้เหมือนกัน ซึ่งในในมันเป็นระดับอิเล็กตรอนสามารถที่จะอยู่ได้ในระดับพลังงานที่สูงกว่า โดยที่มันมันไม่ลงมาทันที มันก็จะคือมันพลังงานสูงไหมมันสูง แต่ว่ามันก็อยู่มันก็อยู่ได้นะซึ่งพอเวลามันจะลงมาเนี่ย มันมันจะลงมาเองไม่ได้แล้ว เพราะว่าอ้าวข้างบนมันเสถียรแล้ว มันก็ต้องมีพลังงาน พลังงานส่วนหนึ่งที่เกิดจาก stimulate emission พอพอมันเกิดพลังงานจาก stimulate emission ปุ๊บ อิเล็กตรอนมันก็จะมีพลังงานอยู่ค่าค่าหนึ่งซึ่งสามารถที่จะเกิดตัวของ spontaneous emission ต่ออีกอีกอีกทีได้ ซึ่งสภาวะที่ทำให้เกิดตัวของ stimulate emission เขาเรียกว่าเป็นสภาวะสถานะกึ่งเสถียรหรือว่าเป็น metastable state นะครับ ซึ่ง ตัว ซึ่งปรากฏการณ์ที่ว่าเป็น metastable state เนี่ยเราก็จะเอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำเลเซอร์ได้นะครับ อ่ะ ว่าว่ากันเรื่องเลเซอร์แล้วก็คุยเรื่องเลเซอร์เลยละกันเนาะซึ่งตัวของเลเซอร์เนี่ยตัวของ primary property ก็คือมันจะต้องเป็นแสงที่ R พันก็คือมี เป็น coherent นะครับ แล้วก็เป็น monochromatic ก็คือมีความยาวคลื่นในช่วงที่แคบๆนะครับ มันก็ทำให้ช่วงสีเนี่ยมีความใกล้ ช่วงสีมันจะใกล้เคียงกัน มันก็เลยทำให้เรียงทายเป็นสีเป็นสีเดียวนะครับ แล้วก็มีมีลักษณะการบานออกของมุมเนี่ยที่น้อยมากๆนะครับ พอเราถ้าเราลองดูเลเซอร์มันจะมีลักษณะที่เป็นแบบเป็นแท่งตรง ไม่ได้กระจายออกเหมือนแสงในแสงทั่วไปที่เราเห็นเห็นกันนะครับ มันจะมีลักษณะที่เป็น เป็นเส้นตรงๆแล้วก็เลย แล้วเขามีการผันออกน้อยมากนะครับ แล้วก็ลักษณะ ของเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดตัวของลำแสงเลเซอร์ได้เนี่ย ก็คือจะต้องมีตัวของ population introversion ก็คือตัวของ excited atom เนี่ยจะต้องมากกว่า ground state atom นะครับ ถ้า ground state มากมากกว่า excited ไม่รู้จะเกิดไปมันก็จะเกิดไม่ได้นะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ตัวของ อะตอมที่เกิดจากการกระตุ้นเยอะกว่า เพื่อทำให้เกิดการบังคับการคายพลังงานได้ดีกว่า มันก็เลยทำให้เกิดตัวของเลสตัวของ ลำแสงเลเซอร์ได้ และและตัวของอิเล็กตรอนก็ก็จะต้องไปอยู่ในสภาวะที่เป็นกึ่งเสถียรนะครับ เพราะเหตุมันเพราะฉะนั้นมันจะต้องเกิดตัวของ stimulate emission แน่นอนนะครับ ซึ่งตัวของ stimulate emission ตรงนี้มันก็จะต้องเกิดก่อนตัวของ spontaneous emission นะครับ ถ้าเราดูตัวของ energy level ของเลเซอร์โดยทั่วๆไปนะครับ ก็คือ เราเราจะต้อง excite ตัวอิเล็กตรอนมันก่อนเนาะเพื่อทำให้ตัวของ excite อะตอมเนี่ยมีมีมากกว่าตัวของ ground state atom นะครับ ซึ่งตัวของ excite atom เนี่ย ส่วนเขาเขาก็จะให้ตัวของ ให้พลังให้พลังงานเป็นรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าให้อยู่ในสถานที่เป็น meta stable state นะครับ พอ ทีนี้เรามาอยู่ อี สาม ซึ่งอ้าวมันเป็น meta stable state มันก็อยู่ได้ใช่ไหม เราก็จะต้อง เราก็เราก็ต้องทำตัวของ stimulate emission หรือว่าบังคับให้มีการคายพลังงานออกมาก่อนให้อยู่ในระดับ อี สอง ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นตัวของลำแสงเลเซอร์ที่เราเอาไปใช้ประโยชน์กันนะครับ ก็คือในซึ่งตัวตัวของ lambda ประมาณนี้ก็คือเป็น lambda ในช่วงคลื่นสีแดงนั่นเองเนาะ แล้วก็ พอ พอพอพอตัวมันเกิด stimulate emission มันลงชั้น อี สอง แล้วชั้น อี สอง มันไม่เสถียรสำหรับตัวของอิเล็กตรอน มันก็จะลงมาชั้น อี หนึ่ง ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งพลังงานตัวนี้มันเป็นตัวของรังสีที่คือเรามองไม่เห็นอยู่แล้ว มันก็จะไม่เป็นมันก็จะไม่ได้ไปรบกวนตัวของ energy level ของเลเซอร์แต่อย่างใดนะครับ ก็สำหรับตัวของ ฟิสิกส์อะตอมแล้วก็คลิปสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้ว ก็สำหรับข้อสอบเนี่ยก็จะจะไม่ได้ออกแบบหวือหวาอลังการมาก ขนาดนั้นนะครับ ก็ลองลองไปทำโจทย์ใน survey ดูนะครับเพราะ ทำแค่โจทย์เฉพาะหนึ่งดาวก็พอข้อสอบออกไม่หนีจากนั้นหรอกเนาะเพราะว่าโจทย์ที่ยากกว่านั้นมันจะเอาเรื่องของ relativity ซึ่งอยู่นอกเหนือจากคอร์สของเรามาเล่นละ ก็ฝากไปฝากไปทำโจทย์ survey เยอะๆ กันเยอะๆด้วยนะครับผมก็แล้วก็ฝากทบทวนเนื้อหาในส่วนที่เป็นรายละเอียดเยอะเพราะว่าทฤษฎีข้อสอบทฤษฎีก็ออกเยอะในระดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันเนาะก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ